เวลาธรรมกาย เป็นเวลาที่ทรงคุณค่ายิ่ง ที่เราจะมาร่วมกันหยุดนิ่ง หยุดใจไว้ที่แห่งเดียวกัน คือณศูนย์กลางกายฐานที่7แม้จะอยู่กันคนละสถานที่ แต่เราก็สามารถ รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อให้กระแสแห่งความสุขและความบริสุทธิ์ ของธรรมกาย แผ่ขยายไปทั่วโลก การสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกนั้น ไม่ใช่ เรื่องเพ้อฝัน เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เพราะธรรมกายมีอยู่แล้ว ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลก ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ หากทำใจหยุดนิ่ง ย่อมเข้าถึงได้ทุกคนนะจ๊ะ มีถ้อยคำของเหล่าฤาษี ที่กล่าวถึงจอมอสูรเอาไว้ ในสมุททกสูตรว่า ดูก่อนอสูรผู้ใจบาป เราทั้งปวงนี้ มีความประสงค์จะขออภัย ยายท่านกล้ามาให้ซึ่งภัยเสียเล่า เราใคร่จะขอรับเอาอภัยอย่างเดียว เมื่อท่านมาให้ภัยกรณีเนี่ย เรามิรับดอก ภัยนั้นจงตกอยู่กับตัวท่านเองเถิด สัมพรสูร ธรรมดาว่า พืชทั้งปวงที่บุคคลหว่านลงไป คราวเมื่อจะได้ผล ก็ให้ผลตามเมล็ดพันธุ์พืช ที่หว่านลงฉันใด บุญกุศล เมื่อบุคคลทำการกุศล ก็จักพลันได้ซึ่งผลแห่งกุศลนั้นเป็นเที่ยงแท้ แต่บุคคลบาปหยาบช้า ก็จะหมายเลยว่าจะไม่ได้รับผลแห่งความชั่ว ตัวท่านให้ซึ่งภัยแก่อัตมภาพทั้งปวง ก็จักได้รับภัยในไม่ช้านี้ วันนี้หลวงพ่อมีเรื่องการกำเนิด อสูรพิภพ มาเล่าสู่ลูกๆให้ได้รับฟังกันนะจ๊ะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิดโลกใหม่ๆโน้น เริ่มตั้งแต่โลกเย็นลง อาภัสราพรหม ก็ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เพื่อสร้างบารมี มีการปกครองเป็นเขตแดน มีหัวหน้าปกครอง มีสวรรค์แต่ละชั้นเกิดขึ้นมาตามลำดับ มีภพภูมิต่างๆ ตั้งแต่นิรยภูมิ ภูมิของเปรต อสุรกาย และเดรัจฉานภูมิเกิดขึ้นมา ตามแรงบุญและบาป ที่มนุษย์ได้ทำเอาไว้ ทีนี้อสูรพิภพเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และถ้อยคำที่หลวงพ่อยกขึ้นมากล่าวไว้เป็นอุเทศนั้น มีความเกี่ยวข้องกับเหล่าอสูรอย่างไรบ้าง เรามารับฟังกันเป็นความรู้ ประดับสติปัญญากันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยแรกๆ ที่มฆมานพ และสหาย32คน ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พวกเทพบุตรซึ่งได้ไปเกิดอยู่ก่อน เห็นเทพบุตรใหม่มาอุบัติ ก็ต้อนรับด้วยการนำน้ำคันธบาล ที่เป็นทิพย์ มาดื่มเลี้ยงต้อนรับ ฝ่ายมฆเทพบุตร ไม่ปรารถนาที่จะดื่มน้ำเมา จึงให้สัญญาณแก่เทพบริษัท ผู้เป็นบริวารของตน ไม่ให้ดื่มน้ำคันธบาล ที่เทพบุตรผู้อยู่ก่อนนำมาเลี้ยงต้อนรับ น้ำคันธบาลในเมืองสวรรค์นั้นมีรสหวานอร่อยมาก แต่ถ้าว่าพอดื่มเข้าไปแล้วจะปรากฏ มีอาการมึนเมาประมาทขาดสติ เพราะฉะนั้น เมื่อเทพบุตรเจ้าถิ่น พร้อมกับบริวารของตน ตกแต่งน้ำคันธบาลให้อาคันตุกะเทพบุตร แล้วตนก็ดื่มกินเสียเองจนเมาขาดสติ มฆเทพบุตร จึงให้บริวารจับเทพบุตรผู้อยู่ก่อนเหล่านั้น โยนลงจากสวรรค์ พอตกมาถึงท่ามกลางสิเนรุบรรพต ก็ค่อยได้สติ จอมเทพได้สั่งสอนบริวารว่า ชาวเราทั้งหลาย แต่นี้ต่อไป พวกเราจะได้ดื่มกินน้ำคันธบาล ที่มีฤทธิ์ร้ายประดุจสุราเลย เพราะการดื่มน้ำคันธบาลนี้เอง พวกเราจึงต้องได้รับความอัปยศในครั้งนี้ จากนั้นก็พร้อมใจกัน งดเว้นการดื่มน้ำคันธบาล อย่างไรก็ตาม โดยเดชะแห่งกุศลกรรมที่เทพบุตรเก่าเหล่านั้น ได้สั่งสมมาแต่ปางก่อน จึงบังเกิดเป็นเทพนครที่สวยสดงดงาม กว้างใหญ่ รุ่งเรืองคล้ายกับดาวดึงส์พิภพทุกประการ เพียงแต่ว่าความวิจิตรพิสดารนั้นน้อยกว่าเล็กน้อย นครนี้เนี่ย บังเกิดขึ้นที่เชิงสิเนรุบรรพต นครนี้จะมีน้ำล้อมรอบกำแพงเมืองอยู่เสมอมิได้ขาด และก็จะมีต้นปาตลี หรือต้นแคฝอย ประดับประจำพระนครนี้อย่างงดงาม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดินแดนแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าอสูรพิภพ กว้างขวางถึง 10,000 โยชน์ ตั้งอยู่ใต้เขาสิเนรุ สำหรับความเป็นอยู่ในอสูรพิภพนี้เนี่ย ก็มีความเป็นอยู่เช่นเดียวกับทวยเทพทั้งหลาย คือ เสวยสุขอันเป็นทิพย์ทุกอย่าง มีแต่ความสดชื่น รื่นเริงใจ ไม่ต้องลำบากยากเข็ญ เหมือนพวกอสุรกายหรือยักษ์ทั่วๆไป นี่ก็เป็นเพราะด้วยอำนาจกุศลกรรม ที่เราอสูรทำเอาไว้แต่ปางก่อน โดยมีการแบ่งเขตปกครองเป็นเขตเหมือนชาวสวรรค์คือ ทางด้านทิศตะวันออก มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล ท่านท้าวสัมพรอสูร ทรงเป็นองค์อธิบดีปกครอง และทรงแต่งตั้งให้ไพจิตตาสูร เป็นองค์อุปราช ทางด้านทิศใต้ ท้าวอสัพพราสูรเป็นองค์อธิบดี มีท้าวสุริอสูรเป็นองค์อุปราช ด้านทิศตะวันตก มีท้าวเวลาสูรเป็นองค์อธิบดี มีท้าวปริกาสูรเป็นองค์อุปราช และด้านทิศเหนือ ท้าวพรหมทัตตาสูรเป็นองค์อธิบดี มีท้าวอสรินทราหู เป็นองค์อุปราช ท้าวสัมพรอสูรทรงเป็นใหญ่ในอสูรพิภพ บริบูรณ์ด้วยอิสริยยศเช่นเดียวกับพระอินทร์ บนดาวดึงส์พิภพทุกอย่าง เมื่อใดก็ตาม ที่พวกอสูรเห็นต้นแคฝอยออกดอกบานสะพรั่ง เหล่าอสูรก็จะหวนระลึกนึกถึงความหลัง เมื่อครั้งที่ยังอยู่บนเทวนครดาวดึงส์ ซึ่งมีต้นปริชัด เป็นไม้ประจำเทพนคร ย้อนนึกถึงความเก่าทีไร ก็ทำให้มีความเศร้า ระคนเคืองแค้น ต่อเหล่าทวยเทพในดาวดึงส์พิภพ จากนั้นก็จะชักชวนกันขึ้นไปทำสงครามกับพระอินทร์ เมื่อสงครามระหว่างเทวดากับอสูรรบกันอยู่นั้น มักจะปรากฏว่า ฝ่ายอสูรเทวบุตร จะมีแต่ความปราชัยมากกว่ามีชัย ท้าวสัมพรอสูรผู้เป็นใหญ่ เมื่อหนีมาพบบรรณศาลาของโยคี ฤาษีสิทธาทั้งหลาย ก็เข้าใจเอาเองว่า องค์อินทร์คงมีฤาษีเหล่านี้น่ะ เป็นองคมนตรีที่ปรึกษา ทำให้ฝ่ายตนพ่ายแพ้ปราชัยอยู่เสมอ เมื่อดำริเช่นนั้นแล้วก็สั่งการ ให้บริวารรื้อบรรณศาลา ของฤาษีทิ้งเสีย เท่านั้นยังไม่พอ ท้าวสัมพรอสูร ยังให้บริวารทุบต่อยหม้อน้ำ และทำลายบริขารของฤาษีเสียสิ้น เมื่อฤาษีทั้งหลายได้เหาะไปปรับความเข้าใจ กับจอมอสูรว่า อาตมาภาพทั้งปวงน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องในการรบนี้ อย่าต้องให้มีความลำบากเลย ขอพระพิษจงให้อภัยเสียเถิด สัมภรอสูรได้ฟังแล้วก็ไม่พอใจ จึงกล่าวปรักปรำว่า พวกท่านน่ะ พอใจที่จะคบหากับพระอินทร์ซึ่งเป็นผู้ผิด แล้วกลับมาขออภัยต่อข้า เราไม่ยอมให้อภัยแก่พวกท่าน และยังจะคิดที่จะเบียดเบียนพวกท่านให้ได้รับความลำบากเท่านั้นอีกด้วย เหล่าฤาษีเห็นว่าจอมอสูรยังมีความโกรธ ไม่ยอมสงบศึกอย่างสันติวิธี จึงกล่าวตักเตือนว่า ดูก่อนอสูรผู้ใจบาป เราทั้งปวงนี้น่ะ มีความประสงค์จะขออภัย ยายท่านกล้ามาให้ภัยเสียเล่า เราใคร่จะขอรับ เอาอภัยอย่างเดียว เมื่อท่านมาให้ภัยอย่างนี้น่ะ เรามิรับดอก ภัยนั้นจงตกอยู่กับตัวท่านเองเถิด สัมภรอสูร ธรรมดาว่า พืชทั้งปวง ที่บุคคลหว่านลงไป คราวเมื่อจะได้ผล ก็ให้ผลไม่ผิดกับชนิดพืชเลย ฉันใดก็ดี บุคคลทำการกุศล ก็จะพลันได้ซึ่งผลแห่งกุศลนั้นอย่างแน่นอน แต่สำหรับบุคคลบาปหยาบช้า ก็อย่าหมายเลยว่า จะไม่ได้รับผลแห่งความชั่ว ตัวท่านให้ซึ่งภัยแก่เหล่าอาตมภาพ ก็จะได้รับภัยในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน ว่าแล้วก็พากันเหาะกลับไปที่อาสมตามเดิม ตั้งแต่วันที่มีปากคำกันมา สัมพรอสูร ก็มิเป็นอันจะกินจะนอนเลย มีแต่หวาดเสียวสะดุ้งจิตหวาดหวั่นอยู่เป็นนิด เฝ้าที่คิดกลัวภัย ที่ดาบสกล่าวติเตียนเอาไว้ เมื่อจะเอนหลังลงสู่ที่บรรทมในยามราตรีเท่านั้นแหละ ก็มีอันให้เห็นศัตรู มาแวดล้อมกลุ่มรุม และจะเอาหอกเหลาทิ่มแทง ทำให้หวาดผวาลุกขึ้นมาทันที ด้วยเหตุนี้เนี่ย จึงทำให้หมู่อสูรพากันแตกตื่นเป็นห่วง และต่างก็พากันมาเยี่ยมเยียนไต่ถามถึงอาการมิได้ขาด เมื่อถูกถามเช่นนี้น่ะ สัมพรอสูรก็มิกล้า เล่าความจริง เกรงว่าจะได้รับความอับอาย จึงปกปิดไม่บอกความจริงแก่ใครๆเมื่อจะบรรทมอีก นิมิตร้ายนั้นก็มาปรากฏให้เห็นเหมือนเดิม ทำเอา จอมอสูรเป็นไข้ใจ กลายเป็นเทพอ่อนแอทั้งกายและใจ มีจิตหวาดหวั่นตกใจกลัวอยู่เป็นนิจ จึงทำให้ได้รับขนานนามใหม่ว่า ท้าวเวปจิตติ หมายถึงจอมอสูรผู้มีจิตหวาดหวั่น นี่ก็เป็นประวัติการอุบัติขึ้น ของอสูรพิภพนะจ๊ะ และเราก็จะเห็นว่า สิ่งที่เป็นความลี้ลับซับซ้อน เป็นของละเอียดหรือกึ่งหยาบกึ่งละเอียด ยังมีอยู่อีกมากมายทีเดียว ที่รอคอยการพิสูจน์ ก่อนจะไปสำรวจภพภูมิที่พิสดารเหล่านี้ได้ โดยการอาศัยยวดยานพาหนะใดๆ ในโลก ทั่วๆไปตามที่มนุษย์ผลิตขึ้นมานั้นน่ะ ไม่มีทางทำได้หรอก ต้องอาศัยใจหยุดอย่างเดียวเท่านั้น ยิ่ง แต่ใจหยุดนิ่ง จนเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ได้ศึกษาวิชาธรรมกายเมื่อไหร่ ภพภูมิเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่ยากสำหรับเราที่จะไปพิสูจน์ เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญ และคุณยายอาจารย์ของเรา ที่ท่าน เมื่อเข้าถึงแล้วก็ได้ไปพิสูจน์ ในเรื่องภพสามมาแล้ว ศึกษาจักรวาลวิทยาจนชำนาญ ทั้งนิพพานภพสามโลกัน และท่านก็ได้นำมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกัน ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคนหมั่นปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้ง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์